พึ่งพากันตั้งใจสำรวมจิตใจของตนให้นแน่วแน่เวลานี้เป็นเวลาที่เรากำลังฝึก,กจิตใจให้เข้าถึงความสงบไม่ใช่เวลาที่เราทำการทำงาน ภายนอกไม่ใช่เวลาหยุดทำธุระทุกอย่างภายนอกให้นึกว่าบัดนี้เราจะพักผ่อนทางจิตใจเราจะทำใจให้สงบจากไม่คิดไปในเรื่องที่เป็นอดีตล่วงมาแล้ว จะไม่คิดส่งไปในอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึงเราจะรวมกำลังกิตไทยตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้จะไม่จ่ายความคิดความนึกออกไปในขณะนี้นะนี่เรียกว่าเป็นวิธีพักจิตจิตนี่มันถ้าใช้มันคิดมากมันก็เหนื่อยเหมือนกับร่างกายนี่แหละ ร่างกายใช้มันทำงานเกินขอบเขตมันก็เน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าใจคนเราก็เหมือนกันนะถ้าไม่มีเวลาสงบเส็ยเลยมีแต่คิดอ่านการงานหรือคิดเล่นเล่น,ล,นลอยลอยไปไม่มีทางสงบระง,งับลงได้นมันก็เหนื่อยแหละเอาไปเอามาใจนี่ก็อ่อนแอลง ใจแบบนี้แหละมันตกเป็นทาตุของกิเลสตัณหานะให้พากันเข้าใจตกเป็นทาตุของบาปกรรมความชั่วต่างๆดังนั้นเนี่ยในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้พุทธบริษัทฝึกกิจนี้เองนะ พิธีฝึกก็คงรู้กันอยู่แล้วนะแนะนำกันมาอยู่อย่างนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเสียก่อนอเพราะว่าเรานับถือพุทธศาสนาเอาเป็นที่พึ่งทางใจ ก็พระคุณทั้งสามนี่แหละรวมลงแล้วเรียกว่าพระพุทธศาสนานะไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นหรอก mm hmm. ดังนั้นการที่เราระลึกถึงคุณพระพุทธธรรมประสงค์ว่าเป็นที่พึ่งก็เท่ากับว่าเรานึกถึงพุทธศาสนานั่นเองเนี mm ่ย hmm. <c oughs> เมื่อเราเข้าใจหรือเรารับรู้เพราะคุณทั้งสามนี้ว่าเป็นที่พึ่งแล้วมันก็จิตใจมันก็จะมีได้พุ่งสั้นเลื่อนลอยไปทางอื่นเพราะเรามีที่พึ่งอยู่ภายในใจแล้วนี่ต้องให้ทําความเข้าใจอย่างนี้ไอ้ใจที่มันชอบคิดเล่ร่อนไปต่างๆนานานั่นเพราะว่า มันไม่มีที่พึ่งอยู่ภายในปัจจุบันนี้ตนเองไม่ทำที่พึ่งให้แก่ตนเองหมายความว่าอย่างนั้นเหตุนั้นจิตนี่มันจึงคิดสายไปหาที่พึ่งบ้าน,นี่นะหาที่อาศัยสุดแล้วแต่มันชอบใจสึงใด มันก็คิดปรุงแต่งไปสิ่งนั้นเงินไม่มีใช้อ่ามันก็คิดหาเงินอย่างนี้แหละออบ้านถาวรไม่มีจะอยู่มันก็คิดสร้างบ้านมานี่ทำอย่างไรเนาถึงจะได้สร้างบ้านทาวรอ,อยู่อย่างคนอื่นเขาที่เขามีแล้วไม่มีเกียรติมียศ เหมือนอย่างคนอื่นเขาอ้าวมันก็คิดอยากมีเกียรติมียศชื่อเสียงอะไรไปทำนองนั้นแหละหมายความว่าเมื่อมันหิวอันใดมันก็คิดอยากได้อันนั้นเป็นอารมณ์อยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นความคิดดังกล่าวมานี่จึงไม่มีที่สิ้นสุดลงได้เพราะว่าคิดแล้วมันไม่ได้มาตามประสงค์เนี่ย มันจะไปมีสิ้นสุดลงได้ที่ไหนล่ะผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษเห็นความคิดอย่างว่านี้แล้วมันถึงยุดติลงได้ไม่ต้องคิดอะไรให้มากสำหรับเวลานั่งสมาธิภาวนานี่เราต้องหยุดคิดเรื่องหมู่นั้นถ้าจะคิดก็ในเมื่อออกจากสมาธิภาวนานแล้วไปจึงคิดอ่านการงานต่างๆที่ ที่เป็นหน้าที่ที่เราจะพึ่งกระทำคิดเอาแต่เฉพาะหน้าที่การงานเท่านั้นเรื่องใดซึ่งไม่เกี่ยวกับการกระทำการทำงานแล้วไม่ต้องไปคิดให้มันเปลืองสมองต้องฝึกตนอย่างนั้นเมื่อเรารู้จักใช้ความคิดให้มันพอประมาณอย่างนี้แล้วมันก็ไม่อ่อนใจไม่เหนื่อยใจเท่าไหร่ ใจมันก็เป็นปกติอยู่ได้แต่ที่ใจมันอ่อนแอลงไปนี่ก็เพราะว่ามันใช้คิดไปในสิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์นั้นมากต่อมากมคิดไปทั้งร้อยอย่างพันอย่างจะหาเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง่าเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นไม่ได้ความคิดเหล่านั้นนะ อย่างนี้แหละมันทำให้ใจอ่อนแอลงจะตกเป็นทาาของกิเลสตัณหาทั้งหลายเนะี่ยนั่นแหละเราจึงมาต้องมาฝึกจิตนี่ให้มันสงบได้เป็นครั้งเป็นคราวไปก่อน <c oughs> เมื่อทำจิตนี้ให้มันสงบลงไปได้อย่างนี้มันเห็นความสุขความสบายอันเกิดจากความสงบนี้แล้วมันก็จะไม่ชอบคิดฟุ่งไปมากมาย เรื่องมันน่ะดังนั้นแหละเมื่อว่าคิดเห็นอย่างนี้แล้วก็น้อมจิตลงสู่ความสงบสิวะนี่เมื่ออธิษฐานใจถึงคุณพระรัตนไกลเป็นที่พึ่งแล้วน้อมจิตตรงน้อมสติเข้าไปกับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เพราะว่าความคิดน่ะมัน ส่งออกมามันพุ่งออกมาจากลมหายใจเข้าออกนี้เองแหละดังนั้นเมื่อเราน้อมสติเพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปไอจิตที่มันจะคิดพุ่งไปเหมือนเดิมมันมันไม่แล้วไม่แล้วมันมีสติคอยควบคุมอ,อ,อยู่แล้วอย่างนี้นะนี่แหละวิธีที่จะควบคุมจิตไม่ให้มันคิดสั้นไป ในเรื่องที่มาเป็นสาระประโยชน์ต่างๆหมดนั้น,นะน,นก็เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปน้อมสติย่างเข้าไปหาความรู้นู่นหายใจเข้ามันก็รู้อยู่ไม่ใช่เหลยคนเราหายใจออกไปมันก็รู้นี่ก็ต้องสันนิษฐานดูอย่างนี้แหละต้องสันนิฐานดู มันถึงได้ความแล้วว่าจิตมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็รู้ได้น่ะรู้ได้กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่นะ,ะเมื่อรู้ว่าความรู้นั้นมันอยู่ตรงไหนแล้วก็สติก็ยังเข้าไปหาความรู้อันนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นเมื่อสติมันยังเข้าไปถึงความรู้นนั้นแล้วความคิดก็หยุดลง ที่มันมันไม่หยุดคิดนั้นเพราะสติมันไม่ยังเข้าไปแนบแน่นอยู่ในจิตนั้นเรื่องมันนะมันมีช่องโอเหตุนั้นมันถึงคิดตอนนี้จิตนั้นนะให้เข้าใจนี่แหละจุดมุ่งหมายของการภาวนานะเพื่อเราฝึกในขั้นต้นนี่นะฝึกสติสมัมปชัญญานี้ให้มันยังลงไปมันถึงจิตอ่ะ อย่างเช่นปรถมฌชาญอย่างนี้นะที่ภาษาตราทรงแสดงไว้นะประถมฌชานมีองค์ห้าอย่างนี้นะคือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตานี่นั่นนะ,นนนะวิตกคือยกจิตขึ้นสูกอารมณ์นั่นนะ,นนนะเราจะ เอาอะไรมาเป็นอารมณ์บ้านี้นี่นะเช่นอย่างว่าเราจะเพ่งลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นอารมณ์อย่างนี้นี่ได้ชื่อว่าวิตกละอ่พอวิตกแล้ววันนี้ก็วิจารณพอจับลมหายใจเข้าออกด้วยก็วิจารณ์วิจารณดูว่าชีวิตนี่มีอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้แหละถ้าลมหายใจเข้าออกนี่หยุดลงแปลว่าตาย นี่คำว่าวิจารนะนั่นเนี่ก็มองเห็นได้เลยว่าอายุของคนเรามีอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้เป็นเครื่องหมายว่ายังมีชีวิตอยู่ถ้าวิจาร์ณดูชีวิตนี่มีน้อยนิดเดียวเนี่ยอ่าวันนี้มาคำานึงถึงความดีของตนมีอะไรบ้าง ที่จะเป็นที่พึ่งที่อุ่นใจเมื่อมาพิจารณาดูอย่างว่าผู้ที่ครองเลือนอย่างนี้เออทานตนก็ได้ให้ศีลตนก็ได้รักษามาไม่ได้ทําบาปอย่างนี้นะแล้วก็ได้เขาแสดงความเคารพก,ก,กราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาเป็นที่พึ่งที่รล,ลึกอยู่ ได้สั่งสมบุญกุศลอยู่อย่างนี้พอมองเห็นว่าตนนั้นมีคุณความดีอยู่ในใจมีบุญมีกุศลได้สั่งสมอบรมให้เกิดมีขึ้นในใจอยู่อย่างนี้มันก็เกิดปีติขึ้นในบุญกุศลน่ะในความดีของตอนเห็นตนบริสุทธิ์อยู่ไม่มีบาปมีโทษอย่างนี้นะ เห็นผลแห่งทานคุณแห่งทานว่ามีประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นจริงอย่างนี้มันก็เกิดปีติขึ้นนะ mm hmm. เมื่อมันเกิดปีติขึ้นอย่างนั้นก็กระทำความรู้เท่าปีติอย่าอย่าอย่าไปส่งเสริมปีติเอาจนว่าจิตพุ่งซ่านไปอย่างนั้นหะนี่ก็มีสติประคองจิตไว้อย่าให้มันเกิด ความยินดีอย่างรุนแรงนะความยินดีในบุญในกุศลก็ดีถ้ามันยินดีเกินขอบเขตมันก็จะจิตฟุ้งซ่านไปอีกแหละจะไม่สงบอีกเหมือนกันนะดังน,นั้นเมื่อปีติเกิดขึ้นแล้วก็มีสติสมบัติเนีญยประคองจิตประคองปีติอันนั้นไว้ไม่ให้มันเกินขอบเขตแล้วันนี้ ไปไปปีติมันก็สงบลงบะนีเมื่อปีติสงบลงเกิดความสุขความเย็นใจขึ้นมาอะไรบะนีอ่าอิมอารมณ์ต่างๆแลวไม่ราถนาจะคิดไปทางไหนแล้วเพราะว่าใจมันสบายแล้วนี่ใจมันเอิ้ออิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณแล้วนี่เป็นอย่างนั้นเมื่อเพ่งความสุขอนั่นอยู่ ก็เห็นว่าความสุขอันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะมันเกิดขึ้นมีขึ้นได้อย่างนี้มันก็มีเสื่อมไปได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสุขมันจะอิบ่บเอ,อิบอิ่มใจอย่างนี้ตลอดเวลาไม่ใช่แต่เพ่งความสุขอันนั้นอยู่นั้นไปไปมา,มาความสุขอันนั้นมันระง,งับลงบ่เนี่ยจิตมันก็เป็นเอกคตาแล้วบะเนี่ย ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปจากไอ้ความที่ว่ามีความสุขหรือคำที่ว่าปีติอันนั้นก็ลังับไปบดนี้จิตใจก็เป็นหนึ่งอยู่เฉยๆเนี่ยบดนี่เนี่ยท่านเลว่าเอกะขาตานั่นผลสุดท้ายการฝึกกิจตามแนวปฐมฌานอย่างว่านี่นะ มันก็มาลงเป็นเอกคตาเน,เนี่ย่ทำจิตให้เป็นหนึ่งนั่นดังนั้นการที่เรา <c oughs> จเจริญอนาปานสติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการบำเพ็ญปถมฌานนั่นเองเนี่ยแต่เมื่อเรามีอุบายแยบพายเป็นนะอย่างที่ว่ามานี่นะี่ย ให้พึ่งพากันสันิฐานเอาไว้วิตกก็ยกคิดขึ้นสู่อารมณ์ของกรรมฐานก็คือยกกิตขึ้นกำนดรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นเองวิจารก็คือวิจารถึงชีวิตเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกถ้าลมหายใจหยุดลงไปเมื่อใดก็ตาย เนี่ยท่านเรียกว่าวิจารให้มันถูกทางอ่ะอวิจารณ์ในพระกรรมฐานนั่นแหละไม่ใช่วิจารณ์ออกนอกไปนอกเรื่องอันนั้นวิจารณไปข้างนอกไม่ถูกต้องให้วิจารณ์อยู่แต่ในห่วงของกรรมฐานนี่เท่านั้นจิตใจนี่มันจึงจะรวมเป็นเอกคตาลงได้ในตอนสุดท้ายนะ <c oughs> มันไม่ใช่เป็นเรื่องลำบากยากเข็นอะไรนักหนาแต่ขอให้มีศรัทธ,ธาก็แล้วกันนะขอให้มีความเชื่อมั่นในใจเลยว่าการที่เราฝึกผลจิตโดยถูกทางอย่างนี้นะ่ะมันจะมีผลดีต่อตอนเองกิเลสตัณหา อันหยาบช้าลามกต่างๆนั้นมันจะน,น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจเรื่อยๆเมื่อเรามาฝึกจิตใจลงไปจนว่าใจเป็นเอกคตาเป็นหนึ่งลงไปได้อย่างนี้นะมันก็จะอยู่ได้นานนะการทำจิตให้เป็นเอกคตาลงอย่างนั้นนะเพราะว่ามัน เป็นผู้มีศีลมาก่อนแล้วศีลเป็นเครื่องขจัดบาปอกุศลให้ระงงับไปจากกิตใจมาแล้วดังนั้นเมื่อใจมันรวมลงเป็นหนึ่งเป็นเอ,เนเอกคตามันก็ไม่มีบาปอกุศลอะไรมารบก,กวนจิตใจอะ่ะเพะฉะนั้นจิตนี้มันจึงค่อยสงบอยู่ได้นานแบบนี้นะ <c oughs> เมื่อจิตสงบเป็นเอกคตาอยู่ได้อย่างนั้นหากว่าเมื่อบำเพ็ญฌานขั้นที่สองต่อไปอทันว่ามีแต่วิจาร์ณอย่างเดียววิตกไม่มีก็หมายความว่ามันชำนานแล้วนี่ อย่างว่าเราจะเพ่งลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นกรรมฐานอย่างนี้นะพอนั่งสมาธิเข้าไปก็เพ่งลมหายใจเลยฮนะไม่ได้นึกเลยว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นกรรมฐานโน้ no, อย่างนีนะ้ไม่ได้วิตกล่ะก็เพ่งลมหายใจเข้าออกเอาเลยเมื่ออธิษฐานจิตอย่างดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ วิจาร์ไปมณิทิ์ที่สุดก็ลงสู่เอกคตาของเก่านั่นแหละนั่นผลสุดท้ายในจจตุทชาญทั้งสี่นั้นจจตุทชาญที่สี่นั้นมีอุเบกมีเอกกตาเก่าอุเบขาเท่านั้นเข้าสมาธิไป แล้วจิตเป็นเอกะกตตาแล้วเพ่งเอกะกตตานั้นเข้าไปมังมากเข้าไปแล้วในที่สุดจิตก็เป็นอุเบกขาลงไปเลยวันนี้จิตเฉยลงไปมันละเอียดมากในขั้นนั้น,นะจนว่าลมหายใจไม่ปรากฏเลยอะแต่เพียงแค่ ได้ปฐมมาชานนี่ก็ยังดีแล้วนะอ่าก็ยังดีอ่ะนั่นเหละเพราะนั้นพยายามบำเพ็ญไปอย่าไปนึกว่ามันเหลือวิสัยจะพูดถึงเรื่องชานแล้วกลัวกันก็มีบางคนนะโลเรานี่ไม่มีวาสนาหรอกอืออย่างโน้นอย่างนี้ถ้าเราตีความหมายคำว่าชาน ได้แล้วมันมันไม่เห็นเป็นเรื่องลำบากอะไรนะชานังแปลว่าความเพ่งนี่อย่างนี้แหละคำว่าเข้าช้านเข้าช้านที่ท่านกล่าวไว้มันนั้นก็หมายความว่าตั้งสติเพ่งอารมณ์เข้าไปเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เข้าไปเรื่อยๆรื่อยสติก็ยังลงไป ดังที่แนะนำมาตอนต้นนั่นแหละยัยงลงไปจนถึงสติมันยังเข้าถึงจิตได้แล้วนะมันก็เป็นอุเบกขาเป็นเอกคตาลงได้นนเนมื่อจิตไปคิดแล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นหนึ่งเท่านั้นแหละจิตนี้นะเมื่อมันคิดแล้วมันก็เป็นสองเป็นสามไปมันเป็นอย่างนั้น เห็ุนั้นยังว่าพยายามให้จิตมันหยุดคิดนี่นะให้เข้าใจความหมายเอาอย่างรวบรัดอย่างนี้ทำอย่างไรจิตมันจะหยุดคิดแล้วก็เพ่งเข้าไปเรื่อยๆไปอะอาศัยการเพ่งนี่แหละจิตมันจะหยุดคิดลงได้นะให้พึ่งพากันเข้าใจถ้าหาว่าผูใ้ใดท้อถอยไม่ ไม่สามารถจะเพ่งอยู่ได้งสิอย่างนี้้วจิตไม่มีทางสงบเลยเนี่ยมีแต่มันจะคิดลอยไปนั่นแหละดังนั้นอย่าไปท้อถอยเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เข้าไปถ้ามันเผลอก็ตั้งสติไหมมันเผลอก็ตั้งสติไหมอย่างเนี้ยไม่ท้อถอยเอาไปเอามาสติมันกล้าเข้าไปแล้วมัน ความเผลอมันห่างเต็มทีแล้ววันนี่จิตมันก็ค่อยสงบลงไปเรื่อยๆเลยมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเจริญกรรมฐานใดๆก็ช่างเนะี่ยในกรรมฐานสี่สิบข้อนะั้นมันก็เกี่ยวกับการเพ่งมีทั้งนั้นเลยให้เข้าใจ แม้ว่าผู้จบริกรรมพุทโธอย่างนี้ก็เพ่งแลวเพ่งอยู่ในปัจจุบันนี่นะเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่จิตก็น,นึกพุทโธพุทโธไปตามลมหายใจเข้าออกนี้แหละถ้าหากว่าทิ้งลมหายใจเข้าออกนี้เสร็จแล้วมันไม่อยู่กับตัวแล้วมันไม่อยู่กับใจกับกายแล้วอันพุทโธน่ะนะมันจะแล่นออกไปอยู่ข้างนอกนูน่นอ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ใจสงบลงไม่ได้เลย <c oughs> ดังนั้นให้พึ่งเข้าใจคำว่าชานว่าชานเนี่ยแปลว่าความเพ่งถ้าผู้ใดเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้วพอนั่งสมาธิเข้าไปมันก็เริ่มเพ่งเลยเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ จิตก็ตั้งได้พราจิตตั้งไในอธิษฐานนะอธิษฐานจิตถึงคุณพระรัตนไกลดังกล่าวมาแล้วนั่นนะเอาเป็นที่พึ่งอย่างนี้แหละเมื่อเมื่อใจมันน้อมสู่คุณพระรัตนไกลอย่างนี้เอาเป็นที่พึ่งที่เลือกแล้วมันมันก็จะไม่พุ่งไปทางอื่นมากมายแล้ววันนี้มันเห็นที่พึ่งแล้วนี่ มันรู้ว่าตนนั้นไม่ได้มองเห็นสิ่งอื่นได้ว่าจะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐยิ่งไปกว่าคุณพระรตนไกลนี่ไม่มีมันจะมองเห็นอย่างนี้แล้วฮะน,นี่พอมันมองเห็นอย่างว่านี่แล้วมันมันก็ไม่ได้คิดสายไปแล้ววนันนี้อันที่จิตมันคิดสายไปมันไปหาที่พึ่งที่อาศัยเข้าใจว่า เมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วตนจะเป็นสุขอย่างนี้นะนั่นแหละจึงว่ามันมันคิดไปหาที่พึ่งที่อาศัยแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นทางผิดทางนั้นนะเพราะว่าได้วัตถุสิ่งนั้นมาอาศัยแล้วมันก็ให้ความสุขไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองเพอของสิ่งนั้นสูญหายไปแล้วความสุขนัน้นก็หายไปตามกันนั่นเพราะฉะนั้นยังว่า ที่พึ่งใดในโลกนี้นะไม่มีอะไรจะเป็นแก่นสารได้เลยมีแต่ที่พึ่งอันประเสริฐที่เกิดขึ้นในดวงจิตนี้คุณพระพุทธก็มีอยู่ที่จิตนี้คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็มีอยู่ที่จิตนี้ไม่เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของภายนอกเลย นี่เมื่อเรามาเห็นสงเคราะห์หรือว่ารวมคุณแก้วสามประการนี้ลงในจิตนี้ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวได้อย่างนี้นั่นแหละจิตมันก็สงบอิ่มอยู่ในพระคุณทั้งสามนี้มันจะพุ่งไปไหนบ่เนี้นั่นเนี่ยพราะเราเห็นว่าสิ่งอื่นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะวิเศษ จะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐยิ่งไปกว่าคุณพระรัตนไกรนี้ไม่มีอย่างนี้เมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนี้มันก็มันก็ไม่สงสัยไปทางอื่นไหมเราว่างั้นมันก็ไม่อยากได้ทะเยอทะยานไปในสิ่งอื่นนี่มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะหรือแม่มันมันพิจารณาเห็นคุณแห่งทานคุณแห่งศิล คุณแห่งความดีที่ตนกระทำบำเพ็ญอยู่นี่นะอันนี้จะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตนอันนึงอย่างนี้อแล้วคุณเหล่านั้นอยู่ที่ไหนล่ะก็อยู่ที่ใจนั่นแหละเพราะว่าใจเป็นผู้คิดสร้างขึ้นนี่เมื่อจิตเป็นผู้คิดสร้างขึ้นมันก็อยู่ที่จิตนั่นแหละจะไปะอยู่ที่ไหนอ่ะ อะไรอะไรก็สงเคราะห์ลงที่จิตนั้นเลยความดีทั้งหลายเมื่อสงเคราะห์ลงนั่นเนี่ยจิตมันมีกุศลคุณงามความดีเป็นเครื่องอยู่อย่างนั้นนะมันก็ไม่ดิ้นรนไปทางไหนอ,ะอ่ะ <c oughs> ให้พึ่งเข้าใจกันอันนี้แหละควรพากันสำเนียกให้ดี แต่ว่าบุญคุณเหล่านี้นะมันไม่มีรูปร่างอะไรนะนี่หละสำหรับคนผู้ที่ขาดปัญญาขาดสติแล้วมันเชื่อยากเพราะว่ามันไม่มีรูปร่างสีสันวันนะอะไรเลยบุญก็ดีคุณพระรัตนไกลก็ดีนี่มันเป็นแต่เพียงธรรมารมที่เกิดขึ้นในดวงกิจนี้เท่านั้น ดังนั้นผู้ฉลาดเพ่นจึงแนะนำว่าเมื่อเราเระลึกถึงบุญระลึกถึงคุณดังกล่าวมานี้แล้วใจมันสบายใจมันเอิบอิ่มไม่กวนกระวายไปทางอื่นอย่างนี้นะก็น,นั่นแหละได้ชื่อว่าบุญคุณมันเกิดขึ้นในดวงกิจนั้นแล้วนี่ว่าต้องเข้าใจอย่างนั้นเมื่อเข้าใจอย่างว่านี้แล้ว มันก็ไม่ต้องสงสัยนะบุญเปยังไงหนอคุณเป็นอย่างไรหนอไม่สงสัยแล้ววันนี้นะก็ยังว่าอยู่แล้ว,ว่าบุญคุณไม่มีรูปร่างมันเป็นความรู้สึกของจิตนี่ต่างหากนะอ่าเป็นอย่างนั้นเป็นความรู้สึกของจิตนี้ดังนั้น ให้พากันเพ่งอยู่เมื่อรู้ว่าจิตของเรามันอิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนั้นแล้วก็เพ่งความรู้สึกอน,นั้นอยู่ประคองความรู้สึกอันนั้นไว้มันก็จะตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นออไม่ไม่มีถอนออกไปง่ายๆ ดังกล่าวมานะ